วันนี้เราจะมาหาตัวเมียที่จะมาเข้ากับ Red Galaxy ตัวนี้กันนะครับทุกคนตัวเนี้ยมันเป็นลูกผสม cop กับ multicolor นะเราก็ไล่มาจนออกแบบสีแดงๆ และรุ่นนี้ครับทุกคนก็เป็น multicolor ที่บวกเข้ากับ copper เหมือนกัน แต่ก็พยายามไล่มาเป็นสีแดงนะทุกคน คือเราถ่างสายเพราะว่ารุ่นก่อนๆเนี่ยปลามันเริ่มตัวสั้นนะครับ เราก็เลยต้อง ค่อยๆถ่างสายมาจน พวก Red Galaxy ของเราไม่เหลือในฟาร์มเลยทุกคน ก็เลยต้องมาตีใหม่นะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะเริ่มหาตัวเมีย ตัวเมียเราก็จะคัดตัวที่ออกสีแดงให้มากที่สุดนะครับ มันจะมีคอกแบบที่ออกแบบสี tiger ด้วยนะ ที่เราไล่ไว้ แต่เดี๋ยวรอโตก่อนทุกคน ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสีแดงเยอะหรือเปล่าเนี่ย มาเดี๋ยวเราคัดแม่ปลาแม่ปลากันทุกคน เวลาคัดแม่ปลานะ ผมแนะนำทุกคน คือคัดแม่ปลาให้เครื่องดีที่สุดนะครับ ทุกคน ตะเกียบซ้ายดี ตะเกียบขวาดีนะครับ สีแดงแบบนี้เนี่ยตัวเนี้ยใช้ได้นะทุกคน ผมก็จะเก็บไว้ทำแม่ ถ้าแบบคัดปลาไซส์เล็กๆอย่างเงี้ย คือ ถ้าเราไปขุนเร็วๆนะครับ อาหารเช้าเย็นน่ะตัวเมียจะได้ใช้แบบได้รัดเร็วมากขึ้นนะครับ ทุกคน ตัวเมียไซส์ที่เรามาคัดในวันเนี้ย ประมาณหนึ่งนิ้วน่าจะได้นะทุกคน ตัวนี้ออกเป็นลาย Red Tiger นะ แต่ตะเกียบไม่ดีนะครับ ทุกคน ตะเกียบเนี่ยมันทู่ ก็เมื่อกี้ได้หนึ่งตัวแล้วตัวนี้ก็น่าจะโอเคนะทุกคนเนี่ยลองดู ตัวนี้ติดเกล็ดเยอะ โอ้ตัวนี้ตัวนี้ได้ครับ เนี่ยตะเกียบซ้ายขวาครบ โอเค ทุกคน ได้ไปสองตัวแล้ว แล้วที่สำคัญทุกคนต้องพยายามคัดปลาที่ตัวยาวๆนะครับ ถ้าแบบ ทุกคนคัดปลาตัวสั้นนะทุกคนลูกปลาก็จะสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆนะ แล้วก็มันก็จะเกิดปัญหาเดิมๆนะครับ ทุกคนก็คือ ปลา short body หรือว่าปลาตัวสั้นปลาพิการนะครับ ทุกคนนี่ตัวตัวนี้ก็สวยนะ ตัวผู้ตัวนี้ก็สวย เก็บไว้ทำได้เหมือนกันนะทุกคน แต่เดี๋ยวเราคัดตัวเมียก่อน เพราะว่าวันนี้จุดประสงค์ของเราคือ เราต้องคัดตัวเมียเข้ากับไอ้ตัวนั้น นี่นี่นี่ผมเจอละ คือชุดนี้มันออกมาสีแดงเกือบทุกตัวนะครับ ทุกคน แทบไม่ออกสีส้มเลย ถ้าออกสีส้มเนี่ยผมก็จะไม่คัดใช้ทำแม่นะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็น เอ่อกลายเป็นพวก Nemo Galaxy อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคน เราต้องการให้เป็น Red Galaxy แท้นะ ตัวนี้โอเคนะครับทุกคน ผมจะคัดไว้ประมาณสี่ตัวนะ เพราะว่าเวลาเอาพ่อเข้ากันเนี่ย เอาเข้าคนละแม่สีแม่แล้วเราจะได้เอาลูกของเขามาไขว้ได้นี่เห็นไหม มันมีพวก copper ปนด้วยเนี่ย สีออกเป็นทองแดงทองแดงเนี่ยมันก็มี แต่ว่า ไม่เป็นไรครับทุกคน เราจะคัดชุดเนี้ยทำเพราะว่า พ่อพ่อปลาของเราเนี่ยแดง ถ้าแม่แดงลูกก็จะออกมาแดงยิ่งยิ่งขึ้นนะ ไม่มีแล้วทุกคน น่าจะได้แค่สามตัวนะ ผมถ่ายแบบในกระมังให้ทุกคนดูไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว จะโดนแบนอีกนะครับทุกคน นี่ทุกคนตัวนี้ ตัวนี้น่าจะโอเคนะครับ ตัวนี้ตัวยาวด้วยทุกคน แล้วก็สี เนื้อตัวโอเคหูตะเกียบแตกซ้ายข้างนึง ไม่เป็นไรเราลองเก็บไปก่อน